นี่เราอยู่สวน strawberry นะคะ ไม่ไกลไม่ไกลจากที่พักเรา ชื่อว่า Hanamaki ตอนนี้เด็ด strawberry ได้มาเป็นกองโตตั้ง2กองโตเนี่ย ปกติคนเราเด็ด strawberry ก็เด็ดธรรมดา แต่เนี่ยถ้าเรานึกถึงคนใส่ใจคนทำเนี่ย เดี๋ยวมาดูวิธีเด็ดกัน นี่นะ นิ้วสอดเข้าไป ปุ๊บหักดัน ดันนิดนึง นี่นะ นี่มันก็จะไม่ช้ำ มันก็ดูไม่น่าเกลียด เวลา strawberry ขึ้นมาใหม่ก็ขึ้นมาได้ง่าย จะกินแล้วนะ อร่อยมาก กินไม่ห่วงหัวแล้วอ่ะ ฝุดๆ ปลูกสวนที่นี่เนี่ยนะ ไม่ต้องมานั่งล้าง ไม่ต้องมาอะไร กินสดๆได้เลย เพราะที่นี่เขาปลูกใช้แบบ ไร้สารพิษ ปลูกแบบธรรมชาติ เขาจะเอาผึ้งมา ไม่ผสมเกสร ใช้วิธีเลี้ยงตามธรรมชาติ ถึงได้ strawberry ลูกโต เป่งในขนาดนี้เนี่ย